สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมมาอีกแล้วครับกับ Pick Perfect Qualified Used Car โชว์รูมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในราซานศรีนครินทร์ครับวันนี้ผมมีส่งมอบรถ 1 คันด้านหลังครับ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 คันนี้ 367,000 บาทเร้าใจมากใช้เงินออกรถ 2,000 มีส่วนลดให้อีก 20,000 วันนี้ผมส่งแล้วครับคันนี้ค่างวดสบายมากเลย 6,336 บาท จัดไฟแนนซ์ CIMB อนุมัติภายในวันด้วยคันนี้ผมบอกเลยว่าเร้าใจมาก แต่น่าเสียดายครับลูกค้าผมไม่สะดวกถ่ายวิดีโอ ผมบอกไม่มีปัญหา ผมถ่ายคนเดียวได้ ใครอยากได้รถแบบนี้แนวนี้ติดต่อผมมาได้ครับ Toyota Altis ผมมีเยอะนะครับ มีอีกเยอะ ราคาจะเร้าใจแน่นอน ใครอยากได้แบบนี้ติดต่อได้ครับ Pick Perfect เบอร์โทรด้านล่างครับ 0816298838 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ผมขออนุญาต ไปเคลียร์เอกสารให้คุณลูกค้าก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันที่ Perfect Car สวัสดีครับ